Digital Door Lock รุ่น Mini 3 131279 ประตูเก่า ประตูแพง ไม่อยากเจาะประตูเพิ่ม กลัวประตูเสียหาย ก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะ Digital Door Lock Mini 3 ของเราไม่ต้องเจาะสันประตูเพิ่ม และยังสามารถปิดรอย ปิดรูลูกบิดก้านโยกเดิมได้สนิท คนในครอบครัว แม่บ้าน เข้าออกประตูก็รู้ได้ สามารถเช็คประวัติการใช้งานย้อนหลังได้ ผ่านแอปพลิเคชัน JARTON Home สำหรับผู้ประกอบการห้องพัก หอพัก อะพาร์ตเมนต์ คอนโด สามารถจัดการสร้างรหัสผ่านปลดล็อกได้จากทุกที่ ลดเวลา ลดค่าใช้จ่ายบุคลากร ปลดล็อกได้ 5 รูปแบบ รหัส บัตร ลายนิ้วมือ กุญแจ และโทรศัพท์มือถือ ผ่านแอปพลิเคชัน JARTON Home และยังสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์สมาร์ทโฮมอื่นๆ ภายในบ้านได้อีกด้วย หน้าจอกันรอยแบบโค้งมนแบบเดียวกับสมาร์ทโฟน มั่นใจได้ว่าไร้เหลี่ยมคมไม่เป็นอันตรายต่อเด็กและผู้สูงอายุ เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือ เทคโนโลยีจากประเทศสวีเดน รวดเร็ว แม่นยำ ใช้ได้กับผู้ที่มีลายนิ้วมือบาง ในกรณีแบตหมด สามารถกระตุ้นการทำงานด้วย Powerbank USB Type-C นอกจากนี้ JARTON เรายังมีศูนย์บริการ JARTON อุ่นใจ ปรึกษา ติดตั้งบริการ ปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เรามีบริการติดตั้งฟรีทั่วประเทศ และแก้ไขปัญหา 24 ชั่วโมงตลอด 7 วัน หากท่านใดสนใจ สามารถสั่งซื้อได้ที่ LINE @JARTON Group หรือช่องทางโซเชียลมีเดียของเราได้เลยนะคะ ครั้งหน้าเราจะนำสินค้าตัวไหนมารีวิว ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ